มาก เอาพี่เฟยไปขออนุญาตนะ
เอาเลยครับ
อ่ะพี่เฟยฮะ ความรู้สึกตอนที่ออกจากGMMTV เป็นไงบ้างตอนนั้นที่โพสต์มาว่าเอ้ยเราถึงเวลาที่จะออกไปโบยบินแล้ว
ก็มันก็ผมก็อยู่มานานเหมือนกันเนาะแล้วก็ผมว่ามันถึงจุดที่แบบเหมือนตอนเนี้ย
อืม
มันก็ถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าต้องได้เดินทางตัวเองที่ตัวเองเลือกแล้วแล้วก็
อืม
มันก็หมดสัญญาแล้วก็เราก็ได้เดินออกมาหาแบบรู้ทางตัวเองตอนนี้ธุรกิจก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็แบบเหมือนพยายาม
อ่า
เรียกว่าหาเส้นทางใหม่ๆไป
อืม
explore ตัวเองไป explore โลกไปอะไรพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วครับ
อ่า การที่
จริงๆจริงๆมันใช้เวลาตัดสินใจ
ก็เลยคุยกับทางผู้ใหญ่
เป็นนานเออ
นานไหมกว่าจะแบบว่าเฮ้ย ออกมาจาก safe zone
นานเหมือนกันครับนานเหมือนกันแล้วก็ ตอนที่คุยกับพี่ถาตอนวันออกมาก็เศร้ามากเหมือนกันเพราะมันเหมือนแบบผมเดินออกจากลานจอดรถผมก็รู้สึกว่าแบบ
มีน้ำ อ่า อ่า เออ
มันเหมือนบ้านอ่ะเออมันเหมือนบ้านแล้วเราก็รักที่นี่มากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
เออ อืม
ผมคิดว่าคุยกับพ่อแม่คุยกับเพื่อนคุยกับ พี่ๆหลายๆคนเขาบอกเออจริงๆมันก็มึงออกมาอยู่เองมันก็น่าจะพอไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยลองดู
ออกมาเป็นอิสระมันเคว้งไหมแรก
จะ ที่ไม่ ความรู้สึก
เคว้งไหมแรกๆอะครับผมว่าแรกๆอาจจะยังไม่เคว้ง
ๆอ่าเหรอ
อ่า
เพราะทุกคนก็แบบหุยออกมาแล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่สักปีสองปีอันนี้ไม่แน่
เออ เออเออ อ่า
อ่า
ก็แต่ว่าก็ฝากด้วยครับ
อ่า
อื มตอนนั้นพี่ถาเขามีทักท้วงอะไรไหมฮะว่าตอนที่ไปคุยยื้อว่าเอ้ยอยาก
เขาก็ถามว่าคิดดีแล้วใช่ไหมที่นี่ก็ยังเป็นบ้านอยู่นะอะไรเงี้ยแต่พี่ถาเขาบอกว่าก็เคารพการตัดสินใจ
อืม มาอยู่นะอ่าฮะ อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ไหว เหนื่อยหรืออะไรก็ยังกลับมาหาได้เสมอ
อื
ตอนนี้
ม
พี่ถาเขาว่าน่ารัก
เจอภาวะนั้นหรือยังคะแบบเหนื่อยหรือไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยระหว่างการรับงานตอนนี้
เหนื่อย
ตอนนี้ ไหวครับแต่เหนื่อยฮะ
เหนื่อย
<laughs> เพราะอะไรคะเหนื่อย
ยากในการ manage เหรอ
มันก็ทำเพราะเราออกมาเราต้องทำทุกอย่างเอง
อ่า
เราต้องติดต่อเองต่อให้เรามีผู้จัดการใหม่ก็แล้วแต่แต่ว่าจัดงานหรือว่า
อ่า
การคิดงานทุกอย่าง creativity ทั้งหมดเรา process งานทั้งหมดเราคิดเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับใช่
อืมอืม process งานทั้งหมด จบ
แต่มันก็มีข้อดีอยู่ใช่ไหมคะกับการสแกนงานด้วยตัวเอง
งานที่
ใช่ครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่การ
อืม
อืม
ข้อดีก็คือเหมือนแบบเราได้เลือกเองตัดสินใจเองคิดเองคือเราจะชอบทุกงานที่เราทำออกมาเองทั้งหมดเราจะภูมิใจกับงานที่เราทำทั้งหมด
อืม
แต่
จริงๆ
การที่มีส่วนร่วมในการเลือกงานด้วยตัวเองทั้งหมดอะค่ะมันทำให้ ทิศทางการทำงานมันเหมือนเดิมไหมคะ
เออเป็นยังไงเออ
ผมว่ามันทำให้ได้ โตขึ้นอีกเหมือนแบบพอเราได้ตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเองคิดเองหนึ่งสองสามสี่เราได้รู้ process แล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องทำหนักขนาดไหนเขาต้องคิดอะไรขั้นตอนอะไรขนาดไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเราได้ทำงานจริงๆแล้วได้โตขึ้นจริงๆได้ก้าวผ่าน
อืม อ่า อืม
ช่วงเวลาที่ดีขึ้น
แต่ว่าทิศทางการทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมคะแบบก็มีงานหลากหลายเพิ่มมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็กลับมาโฟกัสYouTube มากขึ้น
อ่า
ใช่
แสดงว่าเฟยก็คือยังจะเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปไม่ได้แบบว่า
เออจะไปสังกัดไหนหรือว่าอะไร
มองในอนาคตไปสังกัดไหน
ใช่ครับคิดว่าเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปครับ แล้วก็ตอนนี้ไปทำธุรกิจหลายอย่างด้วยก็
อืม อืม
เวลาก็ค่อนข้างน้อยพอสมควรใช่ครับ
น้องอืม
น้องน้องใจหายไหมเพราะเราก็รุ่นบุกเบิก
เออเราอยู่ที่นั่นมานานความผูกพัน
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ความผูกพันกับน้องๆในค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีพวกณนนท์มีมาร์กอะไรเงี้ยมันก็ยังทักมาบ้างครับใช่แต่เรียกว่าใจหายมันก็คงไม่ขนาดนั้น
เนี่ย อ่า
เพราะว่าก็ยังเจอตามงานเมื่อวานยังเจอณนนท์อยู่ใช่
อ่า
ใช่
อ่ะอีกเรื่อง
ผมว่าวงมันก็แคบๆแหละมันก็ไม่ได้หนีหายไปไหนใช
อ่า ไอ้ไม่ได้ไหน่เออไอ้อีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่
เอาเรื่องคอนเสิร์ตกันนะ
เขาทักเอาต่อเลยค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน
เขาทักมาว่าอะไรเหรอคะถ้างั้นเพื่อนๆที่เขาทักมาเนี่ยเขาคิดถึงหรือว่ายังไง
เป็นยังไงบ้างเฉยๆอะไรอย่างนี้เลยพี่เป็นยังไงบ้างพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทักมาพี่ผมล็อกก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
เออ เอา
อ่า
อ๋อวันนั้นกิน
อ๋อ
โอ้ย
ข้าว
เออ
ฮอตนะ
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ฮอตนะ
ครับผม
เอออ่ะ
เออ
ถามเรื่องคอนเสิร์ตคุณอิงหน่อยเขาเปิด
คุณอิงหน่อยอ่ะ
ครับ
ตัวแฟนคุณนี่ถอนหายใจเหมือนโล่งใจเลย
แม่
ครับ
เออ
หลุดออกจากวงโคจรสักทียังไง
ไปก่อน
มันก็เก็บไว้นาน
เออ
มันก็เก็บไว้นานผมก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมก็คุยกับมันตั้งแต่
คุยกับเขา
คุยอ๋อคุยกับ
ให้เกียรติเพื่อนสาว
ให้เกียรติเพื่อน
อ๋อโอเคครับคุยกับ
ออกสื่อออกสื่อ
คุณอิง
เออ
คุยกับอิงตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมันก็บอกว่ายังไงดีจะพูดดีไหม
เออ
อืม
หรือจะไม่พูดดีหรืออะไรเงี้ยพอวันงานผมก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาจะพูดไหม แต่พอเขาพูดจริงๆผมก็ดั้งเดากับพี่พัชชวิรักษ์อะครับว่า
อ่า
จะพูดตอนนี้เลยไหมจะพูดตอนนี้เลยไหมพอพูดจริงผมก็เหมือนแบบ ถึงเวลาแล้วเพื่อนได้ปลดปล่อยแล้ว
แสดงว่าเรารู้มาตลอด
รู้มานานรู้มาตลอดรับรู้มาตลอด
รู้มาตลอดครับรู้มาตลอด รับรู้มาตลอดครับ
อ่า
อึดอัดไหมตอนที่ก็รับรู้มาตลอดแต่เวลามี
มันก็ไม่ได้อึดอัดครับแต่มันก็เหมือนแบบ
ประเด็น
เขินก็เขินไม่สุด
อ่า
เขินก็เขินไม่สุดจะแซวก็แซวไม่ได้
ได้ รับรู้อยู่
บางทีเรามีเพื่อนเรามีแฟนเราก็อยากจะแอะนิดนึงแล้วก็ไม่กล้า
อ่า
แล้วตอนนี้แอะได้เลย
โอ้พร้อมครับเต็มที่เลย ผมพร้อม
อ้าวแต่ว่า
วันนั้นเราก็ดีใจเกินเบอร์อยู่
เออ
ตื่นเต้นด้วย
เออ
ตื่นเต้นมันลุ้นพอมันลุ้นแล้วพอมันปลดปล่อยมันก็แบบเขินไง
อ่า
แล้วตอนที่เรามีข่าวกับคุณอิงแฟนเขาแฟนทาง
เขา
เออคุณบุ๊กเขาเข้าใจไหม
คุณบุ๊กเขาเข้าใจอยู่เขารู้
โอ้เขาตลกครับ
อ่ะ
อ่า
เขาตลกเขาตลกเขารู้ว่าอ๋อเฟยได้สบายมาก
ตลกข่าว อ่า
อ่ะแต่วันนั้น
รีวิวความหวานคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
อืม
อะไรนะครับ
ความหวาน
รีวิวความหวานของคู่อิงหน่อย
ความหวานคู่นี้เป็นไง
อุ้ย
ได้โอกาสแล้วได้
เฮ้ย
เออ
โอกาสแล้ว
ไปถามเขาเองดีกว่า
แต่ว่าเราอิสระ
ก็ยังไม่เจอไงเรายังไม่เจอไงเชียร์มาตลอด
เราในฐานะที่เรา
เออ
อืม
เขาก็คู่รักทั่วไปเขาคนรักกันทั่วไปเขาก็ดูแลกันครับดูแลกันไม่ได้แบบ
เออ
มี moment แบบอะไรขนาดนั้นอุ๊ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้
แต่ในวันนั้นคนก็ไปโฟกัสคนสาวๆที่นั่งข้างคุณโจลิน
อ๋
เออ
อยู่ดีคนเลยแบบว่าเอ้า
อ
อะไรเออ
ยังไงอะไรยังอ่ะ
น้องครับ
อ่า
มาด้วยกันแล้วก็นั่งข้างด้วยกันเฉยๆ
เพราะคน
ใช่เพราะว่าจริงๆมีพี่ออฟอีกคนนึงแต่พี่ออฟมันยืนอยู่ข้างหลัง
อ่า
อ่า
แต่เขาโฟกัสตั้งแต่คุณเริ่มเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วนะ
ครับ
เออ
เออ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็น้องก็มาดูด้วยกันแต่อิงเขาก็ฝากบอกว่าให้โจลินกับพี่ออฟมานั่งกับเฟย
เออ
อ๋อนึกว่าหนูจับคุณอิฟ
อ๋อ
เป็น
เห็นแล้วครับเห็นคอมเมนต์อยู่ครับแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
เออคุณ เออ
ให้แน่ชัดให้
ผีไม่ผลักเนาะไม่มีอะไรผลักเข้าหากันเนาะไม่ผลัก
ไม่ผลักผีไม่ผลัก
ผีมีหลายตัวจังเลยนะ
เอาไปถึงคู่นี้เหรอคะ
จะผลักกัน
เข้ามาถึงว่า
ไปถึงคู่นี้เหรอคะ
อ๋อตรงนี้แหละครับโอ้จะผลักกันให้ได้ทุกคู่เลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าเบนเข็มแล้วเพราะพี่เตยบอกว่าจะคบแต่คนนอกวงการเท่านั้นเลย
ใช่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับ
อ่า
เหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมเคมีเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่คุณโพสต์เกี่ยวกับ
อ่ะ คุณก้อย
ไม่ใช่โพสต์อะไรนะ
อ๋อเรื่องมิส
งานมิจฉาชีพ
งานอ๋องานเข้าเหมือนกันคุณเหมือนคุณจะโดนมิสเข้าหาเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ยผมขอแก้ข่าวเลยแล้วกันฮะ
อ่าแก้ข่าวเลย
ไม่ใช่ผมแค่แชร์เฉยๆครับ
อ๋อเออหลายคนโยงหลาย
อ๋อ แชร์ข่าวใช่เหรอคะ
ใช่คือผม
คนโยงหลายคน
ก็จริงๆก็ผมรู้เรื่อง
อ่า
แล้วก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับคิดว่าวันนี้เขาน่าจะโหนกระแสมั้งครับวันนี้
อืม
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
หมายถึงว่าทาง
ทางคนที่มีกับ
ตัวผู้หญิงที่เป็นข่าวเนี่ยไปออกกระแส
อาบ แต่
ถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็
อ่า
ผมไม่เกี่ยวผมแค่แชร์ข่าวใน
อ๋อ
อ๋อ
เราไม่ได้โดนอะตอม
Facebook เฉยๆไม่ได้
เราไม่
อะไร
โดนอะไรไม่
ได้โดน
เขา
ได้โดนอะไร
แต่เราก็รับรู้เรื่องนี้วงการมาสักพักแล้ว
ก็รู้มาคร่าวๆครับรู้มาคร่าวๆ
อืมอืมมีผู้เสียหายเยอะไหมที่เรารู้มาว่าคนที่เพื่อนเพื่อนในวงการที่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คิดว่าถ้าที่รู้ก็ประมาณหนึ่งใช่
อืม
เหตุผลที่เราอยากแชร์ตอนนั้นเพราะอะไรอย่างคนอาจจะงงเอ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา
เออนึกว่าเราโดนด้วย
ไม่เกี่ยวครับก็แค่เห็นข่าวเห็นผมแชร์ต่อๆกันมาครับ
อืม
ใช่ใช่มีเพื่อน
เหมือนเตือนภัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
แค่แชร์เฉย
แชร์เฉยๆครับ
เฉยๆโอเค
โอเคนะ อ่ะก้อยอ้าวก้อยก้อย
เอาแล้วก้อยหน่อย คนบอกต้องไปเข้าแถวรอเพื่อนเรา
เออผมเป็นพ่อสื่อเนาะ
เออใช่
โอ้ชอบ
ๆอ่ะยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นพ่อสื่อ
ผมเป็นสาววายเป็นเชิงนั้น
เออ
ก็ คือผมก็แค่แซวเพราะว่าพี่ทีมเขาก็มาแซวใช่ไหม
เออ
แต่ผมก็รู้สึกว่าเออเพื่อนผมก็ต่อแถวอยู่นะ
แต่คุณชงให้เพื่อนคุณสนั่นมากเลยนะ
ก็ ผมชอบชงครับผมชอบชงเพื่อนผมมันชอบเขินผมก็ชงให้มันยิ่งเขินอยู่
ไม่หรือว่าคุณเห็นอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีแววไปต่อได้หรือเปล่าคุณถึงชงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้มองจากตาผมเองแล้วกัน
แสดงว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ถึงไหน
มีลุ้นเหรอมีลุ้นเหรอ
ผมไม่รู้ครับไม่รู้อะแต่เดี๋ยวจะพาไปเดินป่าด้วยกันอยู่
ไม่
นี่แหละเรียนรู้ความลำบากด้วยกันเหรอคะหรือไง
อ่า เออ เออเออ
ครับก็เป็นการเฟยกับก้อยนัตติดีมครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขเงี้ยเหรอ
ก็คือจัดแจงให้เพื่อนเลย
แล้วก็มี อะไรนะครับ
ทริปนี้ก็คือแบบว่าจัดแจง
ใช่ครับใช่ว่าไปเดินไปเที่ยวเฉยๆครับไม่มีอะไรฮะไปเที่ยวเฉยๆใช่ครับ
โอเคก็รอลุ้นกัน
โอเคขอบคุณ
รอ
ดูเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เหงื่อออกแล้วสงสาร
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนเฟยมาอยู่นี่ก่อน
กดดัน
เอาหัว
ไม่เอาไม่มีไว้